สู่องค์ไม่ได้ ว่าง่ายๆก็คือเสกพระไม่เข้า การที่หลวงพ่อสุดใส่เหล็กไหลในเบ้าหลอมทำให้พระบางองค์มีเนื้องอกอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากที่มีการสร้างพระและปลุกเสกเป็นที่แน่ใจแล้ว ออกนำมาให้เช่าบูชาเพื่อแลกเงินมาสร้างโรงเรียน ในราคาเท่าใดนั้นไม่ทราบ รู้แต่เพียงว่าแพงมาก หลวงพ่อสุดกล่าวขึ้นก่อนแจกพระว่า ใครเอาพระเราให้เอาปืนมายิงเสียก่อน ถ้าไม่ยิงเราไม่ให้พระไป ลุงโสมเล่าว่ามีพี่น้องเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน นั่งรถไฟมาจากอำเภอหลังสวน นำปืนสั้นและปืนแก๊ปมาคนละกระบอก มาขอบูชาพระและทำบุญ หลวงพ่อนำพระใส่พานแล้วให้ยิงตามความพอใจ น้อง